พบกับปิ๊ปี้อีกเช่นเคยค่ะในช่วง Lady Secret วันนี้ค่ะสาวๆคนไหนนะคะที่หนักใจในเรื่องปัญหารูขุมขนกว้างบนใบหน้าพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับสูตรมาร์กหน้าค่ะที่รับรองว่าทำได้ง่ายราคาไม่แพงแถมได้ผลลัพธ์ดีอีกด้วยค่ะ สูตรแรกสำหรับสาวผิวมันเลยค่ะมีส่วนผสมก็คือแตงกวาไข่ขาวและมะนาว1เสี้ยวค่ะวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่นำแตงกวาค่ะมาปั่นรวมกับไข่ขาวแล้วก็น้ำมะนาวค่ะแล้วนำมาพอกไว้ที่หน้าประมาณ 15-20 นาทีค่ะสูตรนี้ทำได้บ่อยๆเลยนะคะเพราะจะช่วยลดความมันบนใบหน้าแล้วก็กระชับรูขุมขนให้เล็กลงด้วยค่ะสูตรที่2นะคะจะมีส่วนผสมของน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำผึ้งค่ะนำมาผสมให้เข้ากันแล้วนำมานวดหน้าอย่างเบามือหลังจากนั้นนะคะพอกไว้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะสูตรนี้เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวค่ะเราใช้นะคะประมาณสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าผิวหน้าเนียนขึ้นแล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นค่ะสุดท้ายค่ะใครที่อยากมีผิวเนียนและรูขุมขนกระชับขึ้นลองมะเขือเทศและโยเกิร์ตนะคะนำมาปั่นรวมกันให้เป็นเนื้อครีมค่ะแล้วนำมาพอกหน้าไว้ 10-15 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นรับรองเลยค่ะว่าผิวจะนุ่มเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีดูแลผิวสำหรับ Active Aging to be และ Active Aging ค่ะ